ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4871 เรื่องไร้สาระ ผู้อาวุโสฉันไม่ได้ตั้งใจมันแค่ว่าคุณอ่อนแอเกินไป เฉินผิงพูดด้วยความเขินอายเล็กน้อย ไร้สาระข้าไม่อาจช่วยอะไรได้นอกจากจะเอาชนะเจ้า ข้าเพียงแค่เอาชนะเจ้าได้เล็กน้อย เพื่อระบายความโกรธของข้า กลับมาอีกครั้ง นักปราชญ์ของจื้อกระโดดขึ้นสูงและวิ่งตรงไปหาเฉินผิง เฉินผิงมีประสบการณ์ในการใช้ดาบเล่มแรก ดังนั้นดาบสังหารมังกรในมือของเขาจึงไม่ได้ใช้พลังเต็มที่ ปัง เฉินผิงฟาดดาบของเขาออกไปอีกครั้ง และร่างของนักปราชญ์ของจื้อก็ถูกแสงดาบพัดหายไปอีกครั้ง ทิ้งบาดแผลไว้อีกหลายแผล เกิดบ้าอะไรขึ้นวะ นักปราชญ์ของจื้อมองไปที่บาดแผลบนร่างกายของเขา และใบหน้าของเขาก็แดงก่ำด้วยความโกรธ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมความแข็งแกร่งของเขาถึงลดลงมากขนาดนั้น ฉันเพิ่งแลกท่าไม้ตายกับคนอื่นเมื่อไม่กี่วันก่อน และความแข็งแกร่งของฉันไม่ลดลงเลย เกิดอะไรขึ้น เก็บดาบของคุณเสียเราจะสู้ นักปราชญ์ของจื้อจ้องมองดาบฆ่ามังกรในมือของเฉินผิงและรู้ว่าดาบเล่มนี้ไม่ใช่วัตถุธรรมดาอย่างแน่นอน คงมีปัญหาที่ดาบแน่ เอาล่ะ เฉินผิงพยักหน้าและเก็บดาบฆ่ามังกรไป เมื่อเห็นเฉินผิงเก็บดาบฆ่ามังกร นักปราชญ์ของจื้อก็กัดฟันดวงตาของเขาเปล่งประกายดุร้ายและเขาพุ่งเข้าหาเฉินผิงอีกครั้ง เฉินผิงมองดูปราชญ์ของจื้อที่กำลังรีบวิ่งเข้ามาหาเขา เขาไม่ต้องกังวลเหมือนตอนแรกอีกต่อไป แต่กลับมีรอยยิ้มเยาะเย้ยอยู่บนใบหน้า หมัดแสงศักดิ์สิทธิ์ เฉินปิงต่อยออกไปและแสงสีทองก็ระเบิดออกมา ปัง นักปราชญ์ของจื้อถูกน็อกเอาท์อีกครั้ง ร่างกายของเขาล้มลงอย่างหนักบนพื้น และเขาก็อาเจียนเป็นเลือด เมื่อถึงจุดนี้เฉินผิงก็โล่งใจอย่างมากปรากฏว่าผู้พิทักษ์บนชั้น3นั้นไม่เก่งพอและไม่มีความสามารถที่แท้จริง แต่ปราชญ์ของจื้อกลับดูราวกับว่าเขาสูญเสียความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ไปแล้ว เป็นไปได้ยังไง นักปราชญ์ของจื้อคำราม เมื่อได้ยินเสียงดังภายในห้องโถง หลี่ชุนเฟิงก็เดินเข้าไปในห้องโถงอย่างช้าๆ เมื่อเขาเห็นนักปราชญ์ของจื้อมีบาดแผลเต็มตัวและอยู่ในสภาพทุกข์ทรมาน เขาก็มองเฉินผิงด้วยความไม่เชื่อ เขายังไม่เข้าใจเลยว่าเฉินผิงมีพลังมากขนาดนี้เมื่อใด ผู้พิทักษ์ชั้น3ถูกจัดการด้วยหมัดเพียง3ครั้งและเตะ2ครั้ง ผู้อาวุโสหลี่ผู้พิทักษ์ทั้ง3ระดับนี้ไม่เก่งเท่าคุณและหนานปาเทียน เฉินปิงติดตามหลี่ชุนเฟิงและอธิบาย หลี่ชุนเฟิงตกตะลึงมองไปที่นักปราชญ์ของจื้ออีกครั้ง จากนั้นก็ชักดาบออกมาและฟัน การเคลื่อนไหวราบรื่นดุจสายน้ำไหลเพียงครั้งเดียว คุณกำลังทำอะไรอยู่ นักปราชญ์ของจื้อตกใจกลัวและพยายามต่อต้านอย่างรีบร้อน แต่ก็ยังถูกกระแทกจนถอยหนีและยังมีรอยแผลเป็นอีกแห่งบนร่างกายของเขา หลี่ชุนเฟิงถามด้วยความสับสน ด้วยความแข็งแกร่งของคุณคุณกล้าพูดได้อย่างไรว่าผู้พิทักษ์ระดับที่1และ2ของเราเป็นขยะ คุณเป็นใคร เมื่อนักปราชญ์ของจื้อได้ยินดังนั้น เขาก็มองไปที่หลี่ชุนเฟิงด้วยความตกใจ ฉันเป็นผู้พิทักษ์ชั้น2หลี่ชุนเฟิง หลี่ชุนเฟิงกล่าว เป็นไปไม่ได้หากคุณเป็นผู้พิทักษ์ระดับ2คุณจะออกจากโลกระดับ2ได้อย่างไร นักปราชญ์ของจื้อส่ายหัวและไม่เชื่อเลย ฉันสามารถหลบหนีออกมาได้ต้องขอบคุณคุณเฉิน ผู้ซึ่งช่วยฉันถอดผนึกคุกและต้านทานการลงโทษจากสวรรค์ หลี่ชุนเฟิงกล่าว นักปราชญ์ของจื้อจ้องมองเฉินผิงด้วยความตกใจ คุณผู้ฝึกฝนมหายานสามารถทำลายผนึกคุกและต้านทานการลงโทษจากสวรรค์ได้หรือ เฉินปิงพยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร ฉันไม่เชื่อหรอกเว้นแต่ว่าคุณจะช่วยฉันทำลายมันได้ นักปราชญ์ของจื้อกล่าว ฉันช่วยคุณทำลายมันได้แต่ต้องจ่ายราคามาด้วย เฉินผิงกล่าว ราคาเท่าไหร่คะ นักปราชญ์ของจื้อถาม แน่นอนคุณต้องติดตามฉันเป็นเวลา300 ปี ฟังฉันและต่อสู้เพื่อฉัน แต่ด้วยความแข็งแกร่งของคุณคุณไม่สามารถช่วยฉันได้จริงๆ คุณอ่อนแอเกินไป เฉินผิงมองดูนักวิชาการของจื้อแล้วพูดว่า ข้าไม่ได้อ่อนแอข้าเป็นเพียงเทพนิรมิตแม้ข้าจะอ่อนแอข้าจะพ่ายแพ้ต่อผู้ฝึกตนมหายานอย่างเจ้าได้อย่างไร ก็แค่อาณาจักรของฉันถูกกดขี่ตอนนี้พลังของฉันเหลือไม่ถึง1 ใน 10แล้ว นักปราชญ์ของจื้อคัดค้านเสียงดัง แล้วทำไมคุณถึงถูกขังไว้ที่นี่ เฉินผิงมองนักวิชาการของจื้อด้วยความอยากรู้อยากเห็น เป็นเพราะคุณดูเด็กสาวอาบน้ำหรือเปล่า ไร้สาระฉันเป็นปราชญ์ฉันจะทำเรื่องหยาบคายเช่นนี้ได้อย่างไร นักปราชญ์ของจื้อกล่าวอย่างโกรธเคือง บทที่ 4872 เซียนทองคำธรรมดาไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึง ส่วนหลี่ชุนเฟิงที่อยู่ข้างๆรู้สึกอับอายและละอายใจ แล้วทำไมคุณถึงถูกขังไว้บอกความจริงฉันมาแล้วฉันจะช่วยคุณปลดผนึกคุกได้ เฉินผิงถามด้วยความอยากรู้ ฉันบังเอิญไปสัมผัสก้นของนางฟ้าสาวคนหนึ่ง ใครจะไปรู้ว่าพ่อของเธอเป็นนางฟ้าทองคำ เธอจึงขังฉันไว้ที่นี่ นักปราชญ์ของจื้อพูดด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อย เสียงนั้นค่อยๆเบาลงเรื่อยๆดูเหมือนว่ามันตั้งใจไม่ใช่บังเอิญ หลังจากได้ยินเช่นนี้เฉินผิงก็พยายามไม่หัวเราะและมองไปที่หลี่ชุนเฟิง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไปขัดใจนางฟ้าสาวคนเดียวกัน ฉันจะช่วยคุณทำลายผนึกคุกและคุณจะต้องรับใช้ฉันเป็นเวลา300 ปี คุณคิดว่าไงล่ะ เฉินปิงถาม โอเคแต่ถ้าคุณทำลายผนึกคุกและได้รับการลงโทษจากสวรรค์ ฉันจะไม่สนใจว่าคุณจะตาย ขงจื้อกล่าวไว้ อย่ากังวลฉันไม่สนใจแม้แต่การลงโทษจากเซียนทองคำ หลังจากเฉินผิงพูดจบเขาก็แตะฝ่ามือลงบนพื้นห้องโถงทันที เมื่อแสงสว่างค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นดินในห้องโถงตราประทับของนักโทษก็ค่อยๆปรากฏขึ้นเช่นกันเหมือนกับตราประทับนักโทษของนานปาเทียนและหลี่ชุนเฟิง เลือดสีแดงกำลังไหลเวียนอยู่ภายในตราประทับนักโทษ แต่ในตอนที่เฉินผิงกำลังจะทำลายผนึกคุก ผนึกคุกกลับสั่นไหวและหายไปทันที นักปราชญ์ของจื้อตกตะลึงไปชั่วขณะ จากนั้นเขาก็ขยับตัวใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ผนึกคุกหายไปแล้ว ขงจื้อกล่าวว่า เฉินผิงตกตะลึงและยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ทำไมเขาถึงวิ่งหนี คุณเฉินผนึกคุกคงจะกลัวคุณดังนั้นทันทีที่คุณเคลื่อนไหวเขาก็วิ่งหนีไป เมื่อเห็นเช่นนี้หลี่ชุนเฟิงก็รีบอธิบาย อย่าพูดไร้สาระตราประทับของเรือนจำเป็นเพียงเครื่องหมายเท่านั้น มันไม่มีสำนึกที่เป็นอิสระมันจะหลบหนีออกมาเองได้อย่างไร คงเป็นคนที่ประทับตราคุกไว้นั่นแหละที่ดึงมันกลับมาแบบกระทันหัน จะเป็นไปได้ไหมว่าเพื่อนเต่าคนนี้มีความสัมพันธ์บางประเภทกับเซียนทองคำที่ขังฉันไว้ นักปราชญ์ของจื้อมองเฉินผิงด้วยความอยากรู้และถาม เฉินผิงส่ายหัวเขาจะมีความสัมพันธ์อะไรกับจินเซียนได้ล่ะ เขาไม่รู้จักเขาเลยด้วยซ้ำ ผู้อาวุโสตอนนี้คุณเป็นอิสระแล้วอย่าลืมสัญญาของคุณล่ะ เฉินผิงกล่าว แน่นอนเนื่องจากฉันสัญญากับคุณแล้วฉันจะรับใช้คุณอย่างแน่นอนเป็นเวลา300 ปี แต่คุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับการลงโทษจากสวรรค์ครั้งต่อไป เมื่อคุณผ่านมันไปได้เราก็คุยกันเรื่องอื่นได้ นักปราชญ์ของจื้อเตือนใจเฉินผิง พวกคุณสองคนอยู่ห่างๆไว้ไม่งั้นเราจะพาพวกคุณเดือดร้อน จากประสบการณ์สองครั้งก่อนหน้านี้ เฉินผิงรู้สึกสบายใจมากขึ้นมาก หากสัตว์ร้ายกลืนท้องฟ้าตัวน้อยไม่สามารถปรากฏตัวได้ เขาจะใช้ระฆังลายมังกรเพื่อต่อต้าน เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆและร่างกายของเขาทั้งร่างถูกปกคลุมไปด้วยร่างสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ และระฆังลายมังกรก็พร้อมเสมอทุกเมื่อ เมื่อเตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เฉินผิงก็รออย่างเงียบๆ ในไม่ช้าพลังอันมหาศาลก็ลงมาจากท้องฟ้า คุณเฉินระวังหน่อยพระเจ้ากำลังลงโทษคุณ หลี่ชุนเฟิงเตือนเฉินปิง เฉินผิงพยักหน้าและพลังทั้งหมดของเขาก็ถูกรวบรวมเข้าด้วยกันเพื่อสร้างโล่ป้องกันชั้นแล้วชั้นเล่ารอบตัวเขา ดังกึก ขณะที่เฉินผิงกำลังเตรียมรับมือกับการโจมตี จู่ๆก็มีเสียงที่ชัดเจนขึ้น มันเหมือนกับมีค้อนมาฟาดหัวเฉินผิง หลังจากได้ยินเสียงนั้นพลังอันมหาศาลแห่งสวรรค์ก็หายไปและสลายไปในพริบตา หลี่ชุนเฟิง นักปราชญ์ขงจื้อ เฉินผิง ทั้งสามคนตกอยู่ในความหวาดกลัวไม่มีใครเคลื่อนไหวหรือพูดอะไรเลย พวกเขาไม่เข้าใจว่าเมื่อไรการลงโทษของพระเจ้าถึงกลายเป็นเช่นนี้ นี่ยังไม่แข็งแกร่งเท่ากับแรงที่คนธรรมดาทั่วไปใช้ตีใครสักคนด้วยหินก้อนใหญ่เลย นี่หรือคือพลังสวรรค์ของอมตะสีทอง เฉินผิงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เฉินผิงไม่รู้ว่ามีคนกำลังช่วยเขาอยู่ แค่ระดับน้ำสูงไปหน่อยเท่านั้นเอง ข้าเคยบอกมาก่อนแล้วว่าแค่เซียนทองคำอย่างเดียวไม่คุ้มที่จะพูดถึง เฉินผิงเก็บพลังเวทมนต์ทั้งหมดของเขาและพูดด้วยน้ำเสียงโอ้อวด นักปราชญ์ของจื้อและหลี่ชุนเฟิงมองเฉินผิงด้วยความชื่นชม พวกเขาฝึกกันมากี่ปีแล้ว พวกเขาอยู่ระดับไหนแล้ว เมื่อเทียบกับเฉินผิงแล้วเซียนอมตะเหล่านี้ที่ฝึกฝนมาเป็นเวลานับ10 ล้านปีน่าจะหาหลุมหนูมาซ่อนตัวซะจริงๆ บทที่ 4873 คุณปล่อยมันไปแล้วเหรอ ผมชื่อเซนอจื้อหอยานและผมมาเพื่อพบกับคุณเฉิน นักปราชญ์ของจื้อคุกเข่าข้างหนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการยอมจำนนอย่างสมบูรณ์ของเขาต่อเฉินผิง ลุกขึ้น เฉินผิงโบกมือ หลังจากที่เซนอจื้อหอยานยืนขึ้น เขาก็ถามเฉินผิงว่า คุณเฉินคุณอยากไปชั้นถัดไปไหม แน่นอน เฉินปิงพยักหน้า คุณเฉินผู้พิทักษ์ชั้นสี่นั้นไม่ใช่คนที่จะจัดการได้ง่ายนัก และโลกของชั้นสี่ก็เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญเช่นกัน หากคุณไปที่ชั้นสี่คุณควรจะระวังตัวไว้ดีกว่า เซินจื้อหอยานชักชวนเฉินผิง ฉันช่วยเขาปลดผนึกคุกออกไปแล้ว เขาจึงเอาชนะฉันไม่ได้เหรอ เฉินผิงยิ้มเล็กน้อย แต่เซินอจื้อหอยานส่ายหัวและพูดว่า ผู้พิทักษ์ชั้นสี่ไม่ได้ถูกใครขังไว้ที่นี่ เขาขังตัวเองไว้ที่นี่และอุทิศตนให้กับการฝึกฝน ดังนั้นหากคุณต้องการช่วยเขาถอดผนึกคุกและมอบอิสรภาพให้เขา ฉันกลัวว่ามันจะไม่สำเร็จ กักขังตัวเองอยู่เหรอนี่มันโรคร้ายแรงไม่ใช่เหรอ เมื่อเฉินผิงได้ยินเช่นนี้เขาก็รู้สึกแปลกๆทันทีคนปกติคนไหนจะจองจำตัวเองกันล่ะ ดังนั้นฉันจึงแนะนำให้คุณเฉินระมัดระวัง คนประเภทนี้มักไม่มีสมองปกติและอารมณ์แปรปรวน เซินนอจื้อหอยานกล่าว เฉินผิงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วจึงพูดว่า มีทางใดที่จะไปชั้น 5 ได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านชั้น 4 หรือไม่ เป็นไปไม่ได้แน่นอนเราต้องค่อยๆไต่บันไดขึ้นไปทีละขั้น เซินนอจื้อหอยานส่ายหัว ใครจะสนใจและไปชั้น 5 กันก่อนเถอะ แต่ทำไมพลังของคุณถึงถูกกดทับไว้มากขนาดนั้น คุณควรหาทางฟื้นคืนพลังเสียดีกว่า ไม่เช่นนั้นคุณจะโดนคนอื่นฆ่าตายได้ง่ายๆเมื่อไปถึงสวรรค์ หลังจากที่เฉินผิงพูดจบเขาก็หยิบถุงเก็บของออกมาและโยนให้สนอจื้อหอยาน มันเต็มไปด้วยหินนางฟ้า หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดกับท่านหนุ่มหมิง แม้ว่าคนฝ่ายของเฉินผิงจะต้องเสียชีวิตไปหลายคน แต่พวกเขาก็ยังได้รับอะไรมากมายเช่นกัน ผู้คนจากเหลียนซานเหมินตระกูลหัวและพระราชวังสี่โลกใต้พิภพมีทรัพยากรมากมาย หลังจากจัดระเบียบเล็กน้อยเฉินผิงก็ได้รับหินนางฟ้า1 ล้านก้อน คุณเฉินฉันไม่ได้อ่อนแออย่างที่คุณเห็น ฉันไม่รู้ว่าทำไมพละกำลังของฉันถึงถูกระงับลงเมื่อกี้ ถ้าเราสู้ตอนนี้ฉันกลัวว่าคุณจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉัน เซินนอจื้อหอยานกล่าว เป็นไปได้ยังไง ฉันสามารถล้มเธอได้ด้วยหมัดเดียว เฉินผิงไม่เชื่อ จู่ๆเซินนอจื้อหอยานก็ต่อยออกไปตรงๆส่งผลให้เฉินผิงกระเด็นไปโดนและทำให้เขากระเด็นออกไป เฉินผิงถูกจับโดยไม่ทันตั้งตัวและบินออกไปจากทางเข้าห้องโถง ร่างกายของเขาล้มลงอย่างหนักจนกระทบพื้น และอวัยวะภายในของเขารู้สึกไม่สบายอย่างยิ่ง บ้าเอ๋ยทำไมแกไม่พูดอะไรแล้วจู่ๆก็มาโจมตีฉันซะละ เฉินผิงกล่าวด้วยสีหน้าขมวดคิ้ว นี่เรียกว่าโจมตีก่อนโทษตัวเองไม่ได้หรอกที่ไม่ระวังพอ เซินนอจื้อหอยานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า โอเคมาทำอีกครั้งเถอะ หลังจากเฉินผิงพูดจบเขาก็กลายเป็นแสงสีทองและหายไปทันที ในชั่วพริบตาเขาก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเซินนอจื้อหอยาน เฉินผิงฟาดดาบสังหารมังกรของเขา และเจตนาดาบอันน่าสะพรึงกลัวก็เข้าปกคลุมเซินนอจื้อหอยาน หากการโจมตีแบบนี้เกิดขึ้นในสถานการณ์ตอนนี้ เซินจื้อหอยานคงจะถูกกระแทกออกไปอย่างแน่นอน แต่คราวนี้จู่ๆเซินนอจื้อหอยานก็มีหนังสืออยู่ในมือ หนังสือพลิกไปมาไม่หยุดและมีลำแสงพุ่งออกมาระหว่างชั้นหนังสือราวกับใบมีดอันคมกริบ เจตนาดาบของเฉินผิงพ่ายแพ้ทันที และในเวลาเดียวกันก็มีดาบแสงอันคมกริบจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าหาเฉินผิง ร่างของเฉินผิงถอยกลับอย่างรวดเร็ว และในเวลาเดียวกันร่างสีทองอันเป็นอมตะของเขาก็ส่งเสียงดังปัง ปังปัง เมื่อเฉินผิงออกจากห้องโถงเขาเห็นว่าร่างกายสีทองอมตะของเขาเริ่มมีรอยแตกร้าวแล้ว เห็นได้ชัดว่าเซินจื้อหอยานแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า เซินนอจื้อหอยานตามหลี่ชุนเฟิงออกไปนอกห้องโถง คุณเฉินคุณสบายดีไหม เซินจื้อหอยานถาม ผู้อาวุโสเมื่อสักครู่นี้ขณะที่ฉันกำลังผ่านด่านนี้คุณปล่อยฉันลงมาหรือเปล่า เฉินผิงไม่สามารถเชื่อเรื่องนี้ได้ เพียงเวลาสั้นๆเท่านั้นแต่ความแข็งแกร่งของเซินจื้อหอยานก็เปลี่ยนไปมาก คุณเกือบจะตีฉันจนตายและทำให้ฉันได้รับบาดเจ็บ ฉันจะปล่อยคุณไปได้ไหม เซินนอจื้อหยานมีสีหน้าหมดหนทางเขาแค่หยุดยับยั้งตนเองอย่างกระทันหัน แต่นั่นไม่ยอมปล่อยเขาไป เฉินผิงไม่รู้ในขณะนี้ว่าเจ้าของบันไดคือผู้ที่ให้เขาหยุด